Welcome to It's All Around อลังพากินมื้อนี้พามากิน อาหารเสือ จุวาซาบิครั้งแรกในโลก หรือในประเทศหรือเปล่าบ่แน่ใจ พี่น้องเบิ่ง ตับ คำใหญ่ๆ เนื้อ 30 กีบ สะระแหน่ สารพัดผัก ที่สำคัญ วาซาบินั่นเองนะครับพี่น้อง เฮ้ย คิดว่าอาจจะเป็นครั้งแรกในโลกหรือในประเทศนะพี่น้องเนาะ วาซาบิกับจุ จักสิเข้ากันบ่เข้ากันบ่ฮู้ แต่ว่ามักวาซาบิ เดี๋ยวคำซองลองจักคำก่อน จักสิแม่นแนวบ่ อุ้ย พุ้นน่ะ คำใหญ่ๆ พี่น้อง เห็นบ่ โอ้ย โอ้ย เข้ากันเฉยสู แซ่บเฉยพี่น้อง อันนี้แจ่วเพี้ย เห็นอยู่บ่พี่น้อง เห็นผมบ่ แจ๋วพี่น้อง แจ๋ว พี่น้องมา ลุยลุย ใส่ข้าวนำจักหน่อยมื้อนี้ ตับ ตับหวาน คำบักเอก คำโพโพ เฮ้ย โอ้ย ซดเอาดีกว่าแล้วพี่น้องเนาะ หมูกระทะ คำบักใหญ่ วาซาบิ เห็นบ่ จุวาซาบิ เข้าท่าเด้อพี่น้อง เนาะ อากาศก็ร้อนมื้อนี้ หน้าร้อนกำลังมา เหงื่อซัดออกเลย เอ้ย เจ้าเป็นหยังพี่น้องเอ้ย มากินนำกัน อันแรกก็แซ่บคือเก่า ฮ้อน เหงื่อซัดออกเลย แม่เฮ็ดคือเขาเบิ่ง พี่น้องเบิ่ง เขาเฮ็ด 30 กีบพันตับเบิ่ง เลียนแบบเขากันนะ จักบาทเหมือนกันนะ 3 กีบพันตับ คำบักใหญ่ แต่สิเลียนแบบ แต่เอา 30 กีบพันตับเลยพี่น้อง แต่ว่าบ่เลียนแบบการจ้ำแจ่วพี่น้อง เอาผมมันต้องตัวนี้ วาซาบิ คำใหญ่ๆ จุตับวาซาบิ โอ้ย ครั้งแรกในโลกพี่น้องเอ้ย เฮ้ย จุตับวาซาบิ ก้อนโตๆ โอ้โห อร่อยนี่ แจ่วสวยว่ะ โอ้ ฮ้อน ฮ้อนเอา ฮ้อนเอา มักซด ซดเอา คันวาซาบิซดได้ ซดไปแล้วพี่น้อง มีแต่คำใหญ่ๆ บ่มักปานใด 30 กีบ มักแต่ตับ โอ้ ตับซะซั่น เอ้า โอ้ย จุตับปะทะวาซาบิ แต่ว่าก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องที่บ่กินดิบเด้อครับเด้อ บ่ว่ากันครับ โอ้ย วาซาบิ เขียวอึมลึม แจ๋ว ตับสดๆ ละลายในปาก ดีแต่บ่ละลายในมือพี่น้อง โอ้ย ฮ้อน ฮ้อนเอา ฮ้อนเอา เนี่ย สดๆ วาซาบิ โชยุ นี่พี่น้อง โอ้ คำใหญ่ เอาเหลืองกันวะ ว้าว โอ้ย 30 กีบ สีกแน่หน่อย คำใหญ่โพด นี่เป็นคำโพพี่น้อง คำโพ ตับบาด โอ้ คำใหญ่ ตับ 30 กีบ 30 กีบ พันตับ อันนี้ก๊อปช่องอื่นเข้ามา แต่ว่าตัวนี้บ่ได้ก๊อปไผหรอกพี่น้อง อย่าเดินตามใคร โอ้ย 30 กีบ พันตับ จุวาซาบิ แจ๋ว อย่าหาทำนะพี่น้องนะ โอ้ อะไรกันเนี่ย แซ่บเลยวะ โอ้ หิน เขามาตัดหินพี่น้อง มันบ่แม่นแนวนะ เอาจุเนื้อมาจุกับวาซาบิ แต่ว่าลองกินมื้อนี้เบิ่ง แซ่บอยู่เด้ มันก็เป็นของทั่วๆ ไปครับ เนื้อวาซาบิ ปลาวาซาบิ ทุกอย่างกินกับวาซาบิได้เบิดครับ แต่ว่ามันจะเข้ากันบ่ แต่ว่ามื้อนี้ผมกินเบิ่ง แซ่บ จนลืมแจ่วเพี้ยไปเลยพี่น้อง แซ่บเสย เขาเอิ้นว่าแซ่บเสย โอ้ย ฮ้อนแล้ว ฮ้อนแล้ว มื้อเช้าก็จุดึกไปแล้วรอบหนึ่ง <laughs> แต่ดึกแต่ตี 3 พี่น้อง กินอยู่เบิดมื้อมื้อนี้ พี่น้อง โอ้ย วาซาบิ ลืมแจ่วเพี้ยเลยพี่น้องเอ้ย กินแต่วาซาบิบะ คักหลายคัก เฮ็ดงานคู่มื้อช่วงนี้พี่น้อง หน้าร้อน งานหลักกำลังหลาย หาเลาะติดแอร์ ช่างแอร์ทำงานพี่น้อง มื้อนี้ว่าง เลยจุตับวาซาบิสู่พี่น้องเบิ่ง แต่ว่าแจ๋วเลยพี่น้อง อร่อยอย่างนั้นเหรอ คนที่ไม่เคยทำอย่าไปลองทำนะ บอกเลยงานนี้มีแน่นท้องแน่นอนนะครับ กินทั้งวันครับพี่น้อง โอ้ เนื้อสดๆ อย่างนั้นเหรอ โอ้ จ้ำวาซาบิเซวะ โอ้ แจ่วลืม อ่ะ แน่นท้องแฮงนะพี่น้อง กินอยู่เบิดมื้ออิ่ม อ่ะ ไม่ยังไรพี่น้อง แล้ววันนี้ก็สิไปลาบกินแลง นะฮะ ก่อนสิเบิ่ง กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์กันหลายๆ พี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง จั่งใด๋หมามันก็แล่นช้ากว่าลาอยู่ดีครับ เพราะว่าลาไปแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ